ครับครัวบ่าวชาน Channel ครับ วันนี้ก็บรรยากาศ ฝนตกลิ่นๆเด้อพี่น้อง เมฆมีเมฆหน่อยๆฝนตกลิ่นๆแล้ว อวยมาทางนี้บัดนี้ทางกับข้าวเรา เฮ็ดหยังกินล่ะน้อมื้อนี้
หามเชฟหามเชฟ
เชฟโต้ง เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ผัดปลาดุกใส่บักเขือ
อืม
ผัดเผ็ดปลาดุก
มันคือได้ใส่แมส
ยังบ่ทันได้ถอดลืม
โอ้ไปตลาดมาเนาะ
มาแต่ตลาด
ออกไปใส่มาใส่ใส่แมส อืมเชฟซานกำลัง เตรียมมะเขือครับพี่น้อง เชฟโต้งก็ เนี่ยเอาลงแช่น้ำ อันนี้ ลูกมือจอยกำลังตำเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบักพริกคือเก่าหั่นล่ะครับ กระเทียม ตามเดิมตามเก่าสูตรเก่าแซ่บคือเก่า อ้อใส่พริกแกงบ่เชฟมื้อนี้
ใส่
เอาคือได้ตำเครื่อง ยังหอมบ่โอ
เพื่อความหอมเน้นหอม
้ เน้นความหอม
เม็ดสมุนไพร
ผู้ซอยจ้อยไปไสผู้ซอยจ้อย
นอน
นอนบ่ หลับบ่น้อ
เนี่ย
อืมให้ซุ่มให้เสียงแหน่เด้อ
เอาแม่นเหลาวะ
ค้ำคิงเด้อไปค้ำคิงเด้
ขิงแข็งนี่เรียบร้อยเลยเด้
บ่ให้เสียงออกมานี่ แข็งแกแดมาเป็นแนวเด้อ ฝนก็ตกปรอยๆครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกลิ่นๆแต่ว่าเพิ่นว่า แม่นบ่ฝนตกลิ่นๆหอมกลิ่นดินถูกไอฝนเขาว่า
อืมมันมีดินอยู่นะ
อืม
บ่มีดินให้ดมแหละ
บ่มีดินนะมีแต่ปูนเนาะ
มันบ่มีดินให้ดมได้อยู่นี่
เอ๊ะอยู่กระถางต้นไม้เดี๋ยวไปดมจะลง
อืม
เอาได้จะบาท
มักดมอยู่บ่ดินเดี๋ยวให้เอาให้ดม <laughs> ซื้อมาจักกระสอบหนึ่งมาให้ดม <laughs>
อยากได้ดินแบบดินบ้านๆ
โอ้ แล้วลงไปบ้านกินเจสงกรานต์จั่งซี้เดี๋ยวห่อมาให้จักกระสอบดอก มื้อนี้เปลี่ยนมือตำเด้อมื้อนี้มือตำเครื่อง เชฟไอ้ลูกมือจ้อยบ่ว่างนอนนอนอยู่
ขี้คร้าน
บอกให้อายอีกแล้วบอกให้อายอีกแล้ว
โอ้ เว้าให้แต่อ้ายเนาะ เก็บต้งเขาเว้าหยอกแต่อ้ายเด้อล่ะนี่
เพื่อนก็ว่าให้อายกินนั่น ลาบปลาหมึกน้ำ
บ่มากินเองส่วนแล้วเอิ้นแล้วก็บ่มากิน
มื้อคืนนี่ เฮ็ดหยังกินเกาะเชฟโต้ง
ก้อยปลาหมึก
โอ้ก้อยปลาหมึกไปได้ปลาหมึกมาแต่ไส
ตลาด
โอ้คิดอยากบ่คือจั่งใด
เบิ่งเบิ่งอยู่ใน Facebook นะ อันช่องช่องที่หยังนี้เฮ็ด
อืม ช่องหยัง
ช่องอัน
โอ้ยบ่เฮ็ดกินจักมื้อโอ้งบหลายแท้วะ
ไปเปิดไว้มึงว่าหยังใส่ให้
อืม ใกล้แล้วบ่
งบงบหลายดิ
อืม
สี่สี่ตัวร้อยหนึ่งมื้อคืนโอ้มื้อวานซื้อ้
โอ ตัวใหญ่บ่มันตัวตัวส่ำโปรตีนนี่บ่ โอ้
สองนิ้วนี่แหละ
สี่ตัว
ตอนน้ำที่เรา
สองนิ้วหมึกกล้วยบ่
แม่นหมึกกล้วย
เออหมึกกล้วย ลาบปลาหมึกครับมื้อคืน
อุ่นเอาน้ำมาเทเทเทใส่
ลาบรึก้อยรึหยัง
เนี่ย ทอดอันนั้น
กำลังเตรียมวัตถุดิบกันพี่น้องเอ้ย
พริกแห้งอะ
มื้อนี้วันเสาร์บ่ได้หยุดงานเด้อเฮ็ดงานคือเก่าแต่งานน้อย งานหน่อยมื้อนี้ มีพริกแกงครับมื้อนี้ ใส่พริกแกงผัดเผ็ดปลาดุก ใส่พริกแกง ซื้อหยังมาแหน่ล่ะผักเสียบ
ผัดบ่มีหยังหลายมื้อนี้ผัดมีแต่อันนี้แค่อย่างเดียว
โหระพา
แม่น กับ
คันมีพริกไทยอ่อนนี่ได้การเลยเด้เสียบ มีขิง ขิง มีบ่มีพริกไทยอ่อน ขิงคือหยังหั่นกระชาย
เออกระชายบ่ผิด
โอ้กระชายเนาะมันเป็นขิง
แม่นบ่ล่ะซื้อมาถูกบ่ล่ะ
กระชายหั่นล่ะ
อืม
เอาดีๆเอามาเบิ่งก่อนน่ะ เออ
เห็นมันสีคิดว่าแม่นล่ะล่ะ
โอ้ย นี่มันขิงตัวนี้กระชายจั่งใดตัวนี้
บ่แม่นบ่
นี่ขิง
ไปซื้อขิงตัวนั้นวิ
ขิง นี่ขิงพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ครับใส่ขิง กระชายมันสิเป็นใสๆตัว
เป็นจั่งใดบ่คือ
เออ มัน
บ่ได้ถามเขาว่าเอ็น
ซอยใสๆสีน้ำตาลออกสีน้ำตาลแน่น้อยเปลือกมัน โอ
มันก็เขียน้ว่ากระชายและขิงเนาะล่ะก็ว่าแต่
ยซื้อผิดแล้วเสียบ ผัดใส่ขิงนะครับพี่น้องผัดปลาดุกใส่ขิง
ไปซื้อไหมกันนะไปซื้อไหม
ซื้อไหมบ่
เนี่ยลงไปซื้อ
อืมเสียบสิลงไปซื้อไหม
มันบ่ขอท่าวะ
มันบ่เข้าท่าได้ขิงนี่เว้ย
ไปไปเลยไปไปเลยไปเฮ็ดท่า
เออเออเอาใส่ที่หลังก็ได้ขิง
อืม
กระชายเด้อกระชายเด้อถามเขากระชายเอาสิ
เอาแกงใส่หนีบ่
ซื้อมาหั่นเองเลย
เอาใส่หรือใส่
อืมพริกไทยอ่อนนำก็ได้คันคักอ่ะ
ตำใส่กัน
ที่สุดยอดเลยเด้
เดี๋ยวดับต้องดับต้อง
ฮะ
เดี๋ยวเอาไปเสียเย็นน้ำนี่
เอาหยัง
นี่นี่ตู้เย็นกับถุงหนึ่งอยู่เด้ออันพริกแกงผู้ใดบุถุงหนึ่งอยู่ใน
พอเหรอ
มาเดี๋ยว
ตู้เย็นเตี้ยมือใดบุน้ำจิ้มสุกี้นำ
น้ำจิ้มสุกี้ไอ้จ้อยบ่
อืมเก็บกลับไปซื้อเครื่องครับ <laughs> ซื้อวัตถุดิบมาบ่ถูกสูตรเพิ่นบ่รู้จักกระชายซื้อเอาเขาหั่นแล้วก็มีเสียบเอ้ย
หั่นแล้วก็มี
อืมเขาหั่นแล้วก็มี อันถามเขาโลดเอากระชายแหน่ครับว่าสิเพิ่นว่าอั่นผัดก็ว่าคันผัดก็ว่าผัดแต่นี่เว้ยผัดกะเพราเนาะผัดแนวนี้เคยผัดบ่นี่เสียบเราย้านบ่แม่นอยู่อันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะ
เนี่ยครับ
เหนียวมาหลายมื้อแล้ว
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ขี้บ่ออก <laughs>
โอ้เนี่ยโอ้เนี่ย
เหนียวมาหลายมื้อขี้บ่ออกพี่น้องเอ้ยอยู่กรุงเทพหลายกินแต่ข้าวเจ้าหลายมันละกระเพาะมันละรับสภาพแต่ข้าวเจ้ามันพ้อข้าวเหนียวอยากย่อยยากแหน่จักหน่อย เอาบ่เชฟจ่อย
อยากเด้
โอ้พริกแกงแดงเป็นตาแซ่บเว้ย แหน่หอมๆอืมหอมแล้ว
หอมอะไรอยู่นี่
อืม อันนั้นเฮ็ดจั่งใดหั้นคือใส่น้ำหลายแท้
แกงเผ็ดเขาเอิ้นแกงเผ็ด
โอ้แกงเผ็ดเนาะ นึกว่าผัด
เสียบตรงตัวไปเรื่อยเด้มัน
โอ้ยนึกว่าผัดบ่แม่นผัดตัวนี้แกงเผ็ดเราก็บ่ได้ใส่หลายปานนั้น จริงแล้ว
ใส่น้ำมัน
แกงเผ็ดนี่ก็มีเครื่องส่ำนี้แหละโหระพานี่แหละ สุดแล้วจริงๆก็ใส่ใส่บ่ใส่ก็ได้ ก็นึกว่าผัดเนาะ แล่นดงๆกลับไปซื้อไปอื้อได้การได้การ
อ่ะล้างเลย
อืม คันผัดนี่มันสิสูตรหนึ่งเนาะ มีกระชายมีพริกไทยอ่อน มีโหระพา มีมะเขือ อืม นี่แกงเผ็ดแกงเผ็ดปลาดุกเด้อพี่น้องบ่แม่นอันนี้เด้อบ่แม่นผัดปลาดุกเด้ ก็ว่าอยู่คือใส่น้ำจิ้งเหลนแท้ดอก
ต้องให้เชฟใหญ่จัดการเอง
อืม
ในเรื่อง
เชฟตวง
ยังไม่เลย จะไม่พอถึงจริง
เรากำลังเตรียมพร้อม อ่าหม้อเดือดจักคราวเด้อพี่น้อง ไว้มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เอ้อเดือดแล้วพี่น้อง โอ้มันเป็นน้ำข้าวปุ้นว่ะ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซะเป็นหยัง
คือปูนมาติ
โอ้ นี่เดือดแล้วพี่น้อง ใส่กระชายเด้อลงไปเชฟโต้งไปซื้อมาแล้วเพิ่นลืมเพิ่นซื้อผิดบ่แม่นหยังดอก
เอาจะไปซอยจะเฮ็ดคือเขาเฮ็ดคือเขาเฮ็ดกับเขาเขาว่าเลียนแบบเขาสูตรไผสูตรมัน
สูตรทุบกระชายทุบเอา
นะอีกจักหน่อยแหน่
อีกจักหน่อยหนึ่งเนาะ อืมเกลือก็ แช่น้ำไว้ ใส่เกลืออยู่บ่น้ำ
ใส่
ใส่นิดหน่อยอย่าให้มะเขือดำ เกลือมันจั่งบ่ดำ
ตายระดับตัว
เบิ่งเชฟโต้ง แล่นไปซื้อกระชาย
เกือบตาย
ขึ้นบันไดมาห้าชั้นเกือบตาย
ว่าได้พักเลยเนี่ย ล่างเตรียม
ไผบอกซื้อมาผิดนี่เนาะพี่น้อง
ใส่ใส่อยู่บ่จริง
บ่ใส่บ่ใส่เอาไว้ถ้าต้ม
ขิง อืมเอาไว้ต้มบ่ต้มน้ำขิงบ่อืม
ต้มน้ำขิงสด
โอ
แก้โควิด
้เชฟโต้งกินน้ำกินน้ำขงน้ำขิงพุ่นตัวนี้
อืม
เด้ต้มน้ำร้อนแล้วใส่
แก้โควิดนะโอ
ต้มน้ำร้อนใส่
้ยพู้นน่ะ
เอาน้ำตาลเหยาะกับน้ำผึ้งจักหน่อยหนึง
เอาเนาะเดือดแล้วอืมปลาลงเนาะ นี่ครับปลาลงวัตถุดิบเราวัตถุดิบเขาเอิ้น อืม
มื้อนี้บ่มีบทบาทดอกมื้อนี้
นี่นี่เชฟโต้งเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเชฟโต้ง เนี่ยเชฟซานเฮ็ดให้เบิ่ง มันจั่งบ่เปื้อนมือเจ้าของ นั่นเห็นบ่ ง่ายง่ายบ่แม่นสิเทลงคาหูถุงหั้น <laughs> ปลาลงแล้วเด้อพี่น้องน้ำฟดบุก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 เอาปลาลงมันจั่งบ่คาว แกงเผ็ดปลาดุกเนาะมื้อนี้ มื้อวานนี้ก็เมนูปลาดุก
ปลาส่วนกินปลาบ่
ช่วงนี้เพิ่ม เอ่อ โอเมกาในสมอง <laughs> เพิ่มโอเมกาสามให้สมองแหน่ อาหารสมอง ก่อนหน้านั้นกินแต่ไก่
แต่ไกลไรด้านเป็นเก้า
กินปลาเอ้า รอปลาสุกพู้นแหล้วครับพี่น้องค่อยมาปรุงค่อยมาใส่บักเขือ เอาบ่เชฟชาญ สุกบ่ สักหน่อยเนาะ อ่า ให้ได้ปรุงแล้วพี่น้อง อ่า จักครู่จักคราว ปรุงแล้วก็เอาบักเขือลงบ่รึเอาบักเขือลงก่อน
ปรุงก่อน
อืม ปรุงก่อนบักเขือสิเละเนาะ คนบ่ได้ ปรุงแล้วก็เอาบักเขือลงเด้อพี่น้อง เขือจั่งบ่เละ ยามคนยามอันนี้ โอ้ หอมครับผม หิวข้าวแล้วเดี๋ยวนี้
ใส่ในเด้อซอส
โอ้ ได้ซอสมาให้อ้ายแล้วเชฟโต้ง อ้ายจ้อยฝากซื้อซอส นี่ครับซอสขวดน้อย ขาดข้าวเพิ่น อืม เป็นตาใช้เบิดเทื่อเดียวเนาะ ขวดซอสก็ดี อืม ผงนัวลงไป นี่เห็นบ่จักมื้อแล้วผงนัว สองมื้อ
อืมบ่แม่นสามสี่
สองสามสามมื้อ สามมื้อ สามมื้อ ผงนัวสามมื้อ นี่ครับ รสดีลงไป แล้วก็น้ำปลา แกงเผ็ดเด้อพี่น้อง แกงเผ็ดปลาดุก ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อย
จานนี้
อืม มื้อนี้เป็นเชฟชาญนะครับพี่น้องเฮ็ดกับข้าว นี่เชฟโต้งพักก่อนมื้อนี้ จะไปซื้อของก็สิตายแล้วเชฟโต้ง
ตาย
<laughs> นี่ครับ กำลังเป็นตาแซ่บเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อบัดนี้ไผได้กินข้าวเช้า อันนี้ข้าวเช้าเด้อครับพี่น้อง มื้อจักโมงแล้วเชฟโต้ง
เก้าโมง
อืม มื้อนี้สิเลิกไวแหน่ปกติสิบโมงสิบเอ็ดโมงพู้นล่ะ
สงสัยมื้อนี้
มื้อนี้แล้วไวมื้อนี้งานน้อย
สงสัยมื้อนี้สองถังน่าสิ
อืม
น่าสิจบแค่ส่ำนี้ล่ะเบิ่งทรงแล้ว
เอาลงไป มะเขือลงไปพี่น้อง ปรุงแล้วก็มะเขือลง
เดี๋ยวสุกก็แสดงว่าโอเค
อืม เขือสุกแล้วก็พอเอาโหระพาลง
จ้วย
โหระพาลงก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับพี่น้อง ถ้าบักเขือสุกจักคราวก่อน ขาวงามบักเขือ ไอ้ แช่น้ำเกลือเนาะ เอาน้ำธรรมดานี่เอาเกลือใส่จักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ยแซ่บบักเขือเขือจั่งบ่ดำจั่งเป็นตาแซ่บโอ้ล้นหม้อพอดีว่ะ
คนดูบ่ได้
อืม
ปลาสิเละ
ฮะปิดฝาครับพี่น้องถ้าบักเขือสุกสุกค่อยมาเบิ่งเด้ออ่าพี่น้องสุกแล้วใส่โหระพาลงไปเป็นอันเสร็จสิ้นปิดไฟมันบ่นี่
เดี๋ยวสองสองแปด
มื้อนี้มีเมนูเดียวแม่นบ่
แปดศูนย์
เมนูเดียวแกงเผ็ดปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับข้าวเจ้าร้อนๆ
ถูกด้ายบ่น้อทางนี้
มาเด้อเชฟจ้อยแล้วเด้อเด้บ่แม่นหลับบ่น้อมื้อนี้เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันข้าวเช้ามามื้อนี้ก็ฝากไว้แหน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปเฮ็ดกับข้าวบ้านๆในกรุงเทพกับเชฟซานเชฟโต้งในช่องครัวบ่าวชาน บ้านเมืองเตยฝากไว้แหน่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้สวัสดีครับ